โอ้ดมเบียร์เล่นโหดหรือเปล่าเนี่ย ดูดิครับ โคลนโอบหมดเลยครับทั้งตัวเลยครับ น่าจะเล่นบทโหดมานะเนี่ย ปีนขึ้นไป มีไม้ไปยืนครับ แต่รู้สึกโคลนทำไมมันท่วมเยอะขนาดนี้เนี่ย หนุ่มเบียร์ เล่นอะไรเนี่ย แถบขวาของตัวรถ นะครับ ท่วมหมดเลย SANY SY สองร้อยสี่ สายบูของทีมงานฟ้าบันดาล ร่องรอย น่าจะจมโคลนนะเนี่ยแต่เอาตัวเองขึ้นได้
สวยเหรียญนี่ยังเนี่ย
ห้อยห้อย ห้อยติดแท้แต่ว่าขึ้นได้เนี่ยขึ้นเองได้
ขึ้นมาได้คือตายขึ้นมาแต่
เออ อยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวดูก่อนดูร่องรอยก่อน ตรงนู้น ตรงไหนเอ่ย ฮะ ลงมาเก็บพื้นล่างครับเอื้อมไม่ถึง จุดนี้เอื้อมไม่ถึงก็เลยลงมาเก็บพื้นล่างแน่นอนเลยหนุ่มเบียร์ และอยู่คันเดียวด้วยนะ อยู่คันเดียวด้วยเพราะว่า อ่าฝั่งของป๋าตะวันนั้น ถูก ย้ายไปหาป๋าเจาะนะครับที่วัดป่านี่แหละบ้าน ลาดลักแดนนี่แหละ งานขุดลอกคลอง เอาเอาดินมาลองเอียงๆอยู่นะ เนี่ย ผมพอจะรู้แล้วสาเหตุที่ท่วมไปครึ่งหนึ่งก็น่าจะเอียงลักษณะนี้แหละครับ น่าจะเป็นจุดนี้หรือเปล่าเนี่ยน่าจะเป็นจุดนี้นะ เนี่ย จุดนี้แน่นอน เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยมันมีรอยล้อแท็กอยู่ แต่ตรงนี้มันไม่มีรอยล้อแท็ก น่าจะจมตรงนี้ แล้วก็ สามารถที่จะ เอาตัวเองขึ้นได้ครับ เจ้าหนุ่มเบียร์ เนี่ยมีต้นไม้มีอะไรเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอียงนะเฮ้ย เบียร์เบียร์ เบียร์เอาดีๆนะเบียร์
ตั้งอยู่รอเด็ก
อย่ามา game over นะ ก็จะเป็นช่วงจุดสิ้นสุดของ อ่าเขตรับผิดชอบ หนุ่มเบียร์กับป๋าตะวันครับมาบรรจบกับฝั่งที่ป๋าเจาะกับพี่ตุมตามเนี่ย ขุดลอกเอาไว้ เนี่ยด้านหน้า ตรงกอไผ่เนี่ยครับ เฮ้ยทรงนี้ อันตรายอยู่นะทรงนี้ หนุ่มเบียร์ เอาดีๆเอาดีๆ งานขุดลอกคลองลำปะเทีย นะครับ บ้านลาดลักแดน บ้านศรีทายาท ละหารทรายบุรีรัมย์ มาอยู่ไหนคว้ามา งานนี้จะรอดไหมเนี่ย ยืนทำงานแล้วมันจมลงเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าปล่อยให้อยู่คันเดียวแล้วมักจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยครับหนุ่มเบียร์ นี่จุดข้างหน้านี่แน่นอนเนี่ย จุดที่ โคลน โผล่ไป ซีกหนึ่งขนาดนี้ เนี่ยแน่นอนเลยครับไม่ต้องสืบครับ เหมือนกับเป็นดินเละๆดินสมองนะอยู่ข้างล่างเนี่ย มันจะรอดไหมเนี่ย เอาใจช่วยหนุ่มเบียร์ เอา ขึ้นไป บิดตัวไป เอาให้รอดเอาให้รอด ขึ้นฝั่งให้ได้ ไปแล้วปีนออกไป ปีนออกไป โอ้สุดยอด กลับขึ้นไปแล้วครับ สุดยอดสุดยอด เอาตัวรอดได้ครับ ทักษะการเอาตัวรอดดีเยี่ยม ถ้าเกิดว่าอยู่เนี่ย ต้องย้าย ทีมงานเข้ามาช่วยนะเนี่ย ก็เหลืออยู่ใน รัศมีห้าสิบเมตรสุดท้าย นะครับ ก็ให้ฝั่งของนมเบียร์เนี่ยเก็บ เก็บทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นนะฝั่งทิศตะวันออกและทิศตะวันตก เพราะว่าป๋าตะวันออกไปแล้ว ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปบนฝั่งแล้วครับ สุดยอด เยี่ยมมากเยี่ยมมาก สุดยอดที่เอาตัวรอดออกไปได้นะครับ
ตรงนั้นน่ะแบบนั้นบอก ตรงนั้นอ่ะที่มันมีตอไม้อ่ะ แค่นั้นบอก แล้วเองลงไปตอนไหน
จมตรงไหนนั่น จมตรงไหน
ตรงนั้นบอก
ตรงนี้เลย <laughs> นี่เลยใช่เลย <laughs> ทำไงทีนี้ จะลงไปเก็บพื้นกลางเอื้อมไม่ถึง เก็บพื้นล่างเพราะว่าจุดนี้ค่อนข้างสูง ก็ตื้นเขินน่าจะเนี่ยเกิดจาก ดินที่น้ำไหลพัดกัดเซาะมาแล้วก็มาทับถมอยู่ตรงนี้ครับ เอื้อมไม่ถึง ก็เลยจำเป็นต้องลงไปข้างล่าง หนุ่มเบียร์เกือบไปครับ เอาคิดหาวิธีใหม่ ถ้ามีไม้ก็กลับลงมาได้ไม้ต้องดีต้องมาตรฐานหน่อย เกือบไปครับ ดูจากร่องรอยตัว เนื้อตัวแล้ว ค่อนข้างที่จะ ระทึกพอสมควรนะครับ แม่ เดินเข้ามาดูไม่ทัน ไม่งั้นละบันเทิงเลย ตอนนี้รถขุดก็กระจายตัวกันอยู่ สองคัน SANY สองหนึ่งห้า ซี เนี่ยก็ ไปเคมร่างกายอยู่ ส่วนโกเบ เอส เค สองร้อยไปตุบตามเคลียร์ลิงก์รอครับเคลียร์ลิงก์รออีกหนึ่งหน้างาน ตรงข้ามกัน โอเค พักไปก่อนครับ